กล้วยไข่ของสาวยุเองเด้อค่ะ สาวยุบ่มมื้อวานค่ะ บ่มด้วยธูปเด้อค่ะ มันจั่งสิเหลืองงามจ้ะ เขากำลังเหลือง แต่ก็บ่ทันกินได้เนาะค่ะ จะมีผิวดำๆ เหมือนเพลี้ยลงเลยค่ะนี่ กล้วยไข่กำลังเหลืองมื้อนี้ เหลืองงาม เป็นตากิน ทันได้สุกดีเด้อค่ะ สุกดีเขาจะเหลืองสวยค่ะ นี่ให้เบิ่งกำลังสิเหลืองงามจ้ะ